เฮ้ยอนันต์
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงช่วย ตามหาที่อยู่ของผู้หญิงคนนี้หน่อยแล้วก็ดูจากเบอร์โทรล่าสุดอะ
ได้พี่ แต่ว่า มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ
คือ ผู้หญิงคนนี้กูเจอในแอปหาคู่แล้วก็คนนี้แหละที่กูไปเดทเขาเมื่อวันนี้แหละ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เฮ้ย บุกถึงบ้านเลยเหรอ
มึงอย่าเพิ่งกวนตีนตามนี้รีบๆหาเลย
ได้ครับ
พี่แฟบ มีอะไรเปล่า
คือ ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ อาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไป คุณนุชครับ คุณนุชอยู่ไหมครับ คุณนุชครับ ประตูก็ไม่ได้ล็อก แอร์ก็ไม่ได้ปิด นี่ไปอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆตึกดิเผื่อเจอ
ได้ครับ ที่ประตูไม่มีร่องรอยการงัดแงะเลยครับ
ถ้างั้นไอ้คนที่มันแอบเอากล้องมาถ่ายในห้องคุณนุชได้ มันก็ต้องมีกุญแจเท่านั้น แต่นอกจากคุณนุชใครมันจะมีกุญแจวะ
เจ้าของอพาร์ตเมนต์ไงพี่
เออใช่ ไปลงไปดูดิ
ครับ
ไป
ประวัติหมอก้องเกียรติเหรอครับ
ถ้าลองให้หาประวัติหมอกล้องเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวกูทำให้เองพอดีงานกูเสร็จแล้วมึงทำงานมึงเถอะ ผมทำได้ดีที่สุดแค่นี้นะครับคุณอา ตอนนี้ผมขอรับผิดชอบความผิดที่ผมทำไปนะครับ
พี่ มึงรู้ความจริงหมดแล้วนี่ มันจบแล้ว
พี่ใจเย็น พี่มอบตัวเหอะ พี่พูดความจริง พี่ยังมีโอกาสแก้ตัวนะ พี่โอเคปะเนี่ย
นาคร พวกเราอยากให้รู้เอาไว้นะ ว่าพวกเรายังรัก แล้วก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างนายเสมอ
พี่ ถ้าเกิดพี่ยังเห็นว่าพวกเราเป็นพี่น้องกันอยู่ ผมก็อยากจะขอให้พี่รีบรับสารภาพ แล้วก็บอกความจริงเร็วๆนะ
ฉันรู้ว่ามันเจ็บปวดนะ แต่นี่ก็ทำเพื่อเขามามากพอแล้วอะมันถึงเวลาที่นายต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ พูดความจริงมาทั้งหมดเถอะนาคร
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย